ไปไปที่สภานิดนึงนะคะ เพราะว่าทีมข่าวเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์วันนอร์ด้วยนะคะ หัวหน้าพรรคประชาชาติ ให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าการโหวตวันนี้เลือกอาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาก็พร้อมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่ประชาชนคาดหวังค่ะ นักข่าวก็ถามอาจารย์ว่า ตัดสินใจนานไหมในการรับตำแหน่ง อาจารย์วันนอร์บอกว่าก็ไม่ได้คิดนาน แต่ใจจริงแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้สองพรรคคุยกันให้ได้ แต่พออยากให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดลองฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ
เรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของพรรคร่วมรัฐบาลว่า จะต้องให้การสนับสนุน แต่ก็อย่างที่เรารู้นะครับ พรรคก้าวไกล ในฐานะพรรคการเมืองหนึ่งของสภานี้เขาก็อยากเสนอเข้ามาอันนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งก็ต้องว่ากัน ไปตามขั้นตอนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎร แล้วกฎหมายต่างๆครับก็คงสรุปได้ว่า ไม่ใช่แต่พรรคก้าวไกลเท่านั้นพรรคการเมืองอื่นก็สามารถจะเสนอกฎหมายอะไรก็ได้รวมทั้งประชาชนด้วยนะครับสภายุคนี้ต้องโปร่งใส
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของ หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยนะคะ การแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของพรรคร่วมรัฐบาลนะ
เห็นไหมชัดเจน
อืม
ชัดเจน
แต่ถ้าพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองหนึ่งของสภาอยากเสนอเข้ามา ตรงนี้ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและข้อบังคับของสภา ไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกลที่เสนอได้พรรคการเมืองอื่นๆก็เสนอได้เช่นเดียวกัน
อืม
นี่ค่ะ
รวมถึงภาคประชาชน
ใช่
นี่อาจารย์วันนอร์บอกว่าสภาต้องโปร่งใส ในส่วนตัวก็พร้อมให้ทุกฝ่ายตรวจสอบรวมถึงสื่อมวลชนก็สามารถตรวจสอบการทำงานของสภาได้ นี่เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจารย์วันนอร์บอกไม่ได้ข้อตกลงของรัฐบาล
ไม่ใช่ข้อตกลง
อ่าพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคการเมืองก็ถ้าอยากเสนอเข้ามาก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ค่ะ
และข้อบังคับของสภาขณะที่กฎหมายก็ไม่ใช่พรรคก้าวไกลเสนอได้พรรคอื่นก็เสนอได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
โอ้โหอันนี้ฟังแล้วเอาเป็นยังไงฮะ
แล้วจริงๆแล้วมันมีต่อด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอมีรัฐบาลแล้วเนี่ยรัฐบาลสามารถเสนอกฎหมายประกบ แล้วเป็นเป็นเอากฎเป็นเป็นตัวหลักใช่ไหมเขาเรียกอะไรเป็นกฎหมายอ่าเป็นร่างหลัก
ร่างหลัก เป็นร่างหลักครับ
เป็นร่างหลักได้
หมายถึงสมมติสมมติแก้แล้วหนึ่งสองก้าวไกลเสนอรัฐบาลเสนอด้วยได้ด้วย
อ่าสมมติเอาอย่าอย่าไปพูดหนึ่งหนึ่งสองเลยหนึ่งหนึ่งสองยากไป <laughs> อ่าสุราก้าวหน้าเนี่ย
อ่า
อ่า
อ่าสมมติมันมีเรื่องการเงินอ่ะอาจจะวีโต้ไม่วีโต้
ครับ
ค่ะ
แต่รัฐบาลเองเขาก็บอกว่าเขามีพรบสุราก้าวหน้าหรือพรบที่จะแก้ปัญหาเรื่องสุราต่างๆประกบได้เหมือนกันแล้วก็กลายเป็นร่างหลัก
อ๋อ ทำไม่เหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้มาตราต่างๆมันก็อาจจะแตกต่างกันแล้วก็โยนไปที่กรรมาธิการ
ที่ที่จริงพอเราแหมมาอีกเรื่องพรบสุราก้าวหน้าของก้าวไกลในสัมสานมิตรเนี่ย
อ่า
ความจริงมันไปพูดเรื่องเดียวเท่านั้นแหละก็คือพูดเรื่องหลักๆว่าให้ผู้ประกอบการรายเล็กผลิตได้
ค่ะ
อ่า
อ่า
แค่นี้จริงๆมันไม่ต้องแก้กฎหมายหรอก ไม่ต้องแก้กฎหมายสภาด้วยซ้ำไปถ้าคุณสิริกัญญาเป็นรัฐมนตรีคลังอ่ะ
ใช่
ครับ
ท่านก็เสนอตัว ออกเป็นขอครม.ออกเป็นพระกฤษฎีกาแก้ไขบางอันได้เลยเร็วกว่าไม่ต้องเข้าสภายังได้เลยจำได้
อืม
อ๋อ
ไหมตอนที่ออกตอนที่ก้าวไกลก็เสนอสุราก้าวหน้า
ครับ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ท่านไปออกกฎกระทรวงหรือประกาศกระทรวงการคลังเสียบขึ้นมาว่าให้มีผลิตสุราได้ในไซส์ไหนที่ว่าหลวมขึ้นมานิดนึงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็เรียกว่าตัดหน้ากันนะตัดหน้า
คืออำนาจกระทรวงทำได้
ทำได้ครับ
ทำได้อำนาจครม
อำนาจครม
อ่าอำนาจครม.
อำนาจครม
ทำได้เป็นเป็นพระกฤษฎีกาออกได้ครับ
ฮะ อำนาจครมก็เหมือนกับที่เลื่อนแวตเลื่อนขึ้นแวตเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเลื่อนกันเรื่อยๆก็เข้าครม
ใช่ครับใช่
อ่
ใช่ครับไม่ได้ต้อง
อ่
า
ดูไงถึงบอกว่ามันอยู่ที่รัฐบาลครับตำแหน่งประธานสภาที่ผมพูดอ่ะมันจุดตัดมันอยู่แค่วีโต้
า
อืม
เท่านั้นแหละ
อืม
อืม
เพราะสำคัญอยู่ที่วิปรัฐบาลสำคัญอยู่ที่รัฐบาลใครเป็น
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีสิ่งที่ผมพูดก็คือการที่การอย่างไม่เป็นทางการที่จะลงไปซาวเสียงเนี่ยประธานสภาถึงต้องมีบารมีไงคุยกับทุก
เมื่อ
อ่า
กลุ่มได้แต่ได้รู้ว่าความรู้สึกคนเป็นยังไง
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วรู้สึกสสเป็นยังไงไอ้เรื่องสุราก้าวหน้าหรือเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเรื่องอื่นๆเนี่ย ถ้ามันเข้าสภาแล้วมีเรื่องไม่มีใครอยากเป็นประธานสภาหรอก
ครับ
คือคือคือมันจะมันมันข้อบังคับไหนมันก็คุมไม่อยู่เวลาสสเฮี้ยวเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนในพื้นฐาน
อืม ถึงจำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่หน่อย
ถึงจำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่
ท่านวันนอร์ในปีนี้เจ็ดสิบเก้า
เออ
นะแต่ว่า คราวที่แล้วนี่คุณชัยชิดชอบนี่แปดสิบ
ค่ะ
ท่านชวนหลีกภัยแปดสิบเอ็ด โอ้โหประธานสภาเราเนี่ยอายุเยอะกันทั้งนั้นเลยนะ
แต่ว่านี่ใครนั่งใครนั่งประธานสภาชั่วคราวท่านวิโรจน์เปาอินใช่ไหม
ท่านวิโรจน์
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ครับ
ทีนี้คุณอรรถวิทย์
ท่านวิโรจน์จะเก้าสิบแล้วมั้งพี่ปุ้ม
แปดสิบเก้า
ใช่ไหมฮะอ่าอ่า
ฮะ